ครับเชิญเลยครับถ้าพร้อมเชิญเลยฮะนะ ถ้ามีเปลี่ยนเลยนะ ขอบคุณ นะครับ
โอ้ซิกแซกหน่อยโอ้ซิกแซก
อ่ามองกล้องนี่ลูกมองกล้อง อ่าหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ยิ้มครับยิ้มหนูดู
อ่ามองมอง
ครับสำหรับอายุแปดปีนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ถอยดีถอย เดี๋ยวถึง นี่เรียบแตะบอลแรกพาไปเดี๋ยวเชียงเดี๋ยวเชียง ดีมากคิดแตะ ดีมากดิว
ลูกทัพฟ้ากับเป็นฤทัยนะครับ ขอบคุณสตาฟโค้ชทั้งสองทีมนะครับ นะครับ ในรุ่นอายุครับแปดปีครับแปดปีนะครับแปดปี นะครับ ครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับ อายุสิบปีครับอนุสรณ์ลาดกระบังครับ ครับสนามที่หนึ่งสกัดไม่ได้เข้าไปในแดนกลางครับยังได้บอลอยู่ก็ไปแล้วครับฟอร์เรสฟอร์เรสได้ไหม ลูกนี้ยิงมา เบาไปนิดเดียวครับ สำหรับทางด้าน แม่ไม่ดีครับผู้สาประตูอ้วนรับฟุ๊บนี่ เอาละครับเลสโอ้ย สกัดเข้าหาลูกนี้เป็นยังไงโอ้โห แม่ สุดยอดครับ แม่ไกลไปนิดนึงครับ เอาละครับมาสนามที่ต่อครับปัดเชียงได้บอลอยู่คูก้าไม่ยอมครับเป็นยังไงเป็นกันลูกนี้เบิ้ลบอลก็มาในกลาง ครับ ปัดเทืองมาแล้วครับ ปัดเทืองมาได้ไม่ได้ลูกนี้สับขาหลอกโอ้ยเจอเซนเตอร์ครับยุบครับลูกนี้ผู้สาประตูเตะโอ้ยทีนึงอ่า ครับมาลูกนี้ครับไม่ได้ครับ อายุสิบปีครับ อนุสรณ์ลาดกระบังนะครับอายุสิบปี นะครับ ช่วยกันดูสกอร์ด้วยครับช่วยกันดูสกอร์นิดนึงนะครับอ่าอย่างนั้น เกตคูขึ้นนำใช่ไหมครับ นะครับมาดูสนามที่หนึ่งครับมา อีกทีหนึ่ง มาแล้วครับแดดล่มลมตกครับเขียวมาแล้ว นะครับ อีกทีหนึ่ง นะฮะแต่ว่าตรงนี้ขอนะครับขอกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับปล่อยหน้าที่ของผู้สอนเลยนะเต็มที่นะครับเพราะว่า เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลาครับแปดปีนะครับแปดปี นะครับช่วยกันครับช่วยกัน เอาละครับไปแล้วครับเป็นยังไงครับ มาดูโอ้โหเรานั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ
เยี่ยมเคลียร์
เอาละครับ ทีหนึ่งครับ
ดีมากพี่แจง
ขึ้นมา เป็นยังไงครับดูอีกทีหนึ่งเป็นไงโอ้โห มาแซงไว้ได้ครับโอ้โห มา เป็นลูกตกใจครับลูกนี้นะฮะ ปัดเทืองทิพย์ครับ มา ก็ยังขึ้นนำอยู่ครับ
วิ่งโอ้โหมึง
เอาละครับ
จี้เขาหาเลย ตามลงมาดิ ที่กองหลัง
ยังได้บอลอยู่ครับทางด้าน คูก้าฟอเรสครับ สกัดบอลออกมาแล้วก็ปัดเทืองทิพย์ยาวมาแล้วยาวมาลูกนี้เฮ้ยไม่ฟาวครับลูกนี้ถูกต้องครับแม่ ไปสกัดบอลแล้วล้มเองครับเล่นบอล
โอ้โห ไปพี่ป้า ดีมิวโอ้ยจ้า มิวนอนมิวนอน
สิบสองปีเป็นไทยครับอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า สิบสองปีเป็นไทยครับ อ่าสตาฟโค้ชครับสตาฟโค้ชมาคนหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
ดีมาดีมา
จะพบกับ จี โอ United ครับสนามที่สอง
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
นะครับ
เดี๋ยวมีอีก เดินเดินเดิน
เป็นฤทัยนะครับ
เบียร์ไม่ได้เบียร์
กับจี โอ ครับ
สามารถครองบอลได้เดี๋ยวข้างหลัง เองไปห้อยหน้า ไปยืนหน้าเลย ขยับตัวตัว ตรงกลางกับดิว ช่วยไล่ได้บอลปุ๊บให้ดิวดิว แล้วดิวลงช่วยไล่ตรง ตรงกลาง เดีย ไม่ต้องไม่ต้อง